สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาว KOTCHAPORN NIYOMYAO นะคะ รหัสนักศึกษา หนึ่งหกหกศูนย์เก้าศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดเจ็ด ค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอ New Technology Based on IoT ค่ะ New Tech ที่เลือกนะคะก็จะเป็นถังขยะอัจฉริยะค่ะ หรือว่า Smart Waste Bin นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของระบบ Waste Management ค่ะ แล้วก็ใช้เทคโนโลยี IoT นะคะ ในการจัดการขยะให้มีประสิทธิภาพ แล้วก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ แล้วก็ปรับปรุงสิ่งแวดล้อมค่ะ ฟีเจอร์ของ Smart Waste Bin นะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับปริมาณขยะค่ะ จะใช้เซ็นเซอร์อัลตราโซนิกนะคะ ที่เป็นคลื่นเสียงเนี่ยเพื่อตรวจจับระดับปริมาณขยะในถังค่ะ แล้วก็ส่งข้อมูลไปยังระบบส่วนกลางค่ะ แล้วก็ใช้เซ็นเซอร์อินฟราเรดนะคะ ตรวจจับการเติมขยะ แล้วก็ส่งสัญญาณเตือนเมื่อถังขยะเต็มค่ะ สองนะคะ เป็นระบบ notification ค่ะ ถังขยะนะคะก็จะสามารถส่งการแจ้งเตือนไปยังแอปพลิเคชัน หรือระบบจัดการขยะได้นะคะ เมื่อถังขยะใกล้เต็มหรือว่าเต็มแล้วค่ะ ช่วยให้การเก็บขยะนะคะ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็สะดวกมากขึ้นค่ะ สามนะคะ เกี่ยวกับ connectivity ค่ะ แล้วก็การเชื่อมต่อนะคะ จะเป็นแบบ Wi-Fi สี่จี ห้าจี หรือว่า LoRaWAN ทำให้ถังขยะสามารถส่งข้อมูลสถานะ และก็การแจ้งเตือนไปยังศูนย์ควบคุมได้อย่างแบบ real time ค่ะ ทำให้สามารถใช้งานในพื้นที่ที่ห่างไกลได้ค่ะ สี่นะคะ จะใช้เป็น Solar Power ค่ะ ก็จะติดตั้งแผงโซลาร์นะคะ ที่ช่วยให้ถังขยะทำงานได้โดยไม่ต้องพึ่งพาไฟฟ้าแบบสายค่ะ ส่งผลให้ประหยัดพลังงาน แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ ห้านะคะ เป็นระบบบีบอัดขยะค่ะ จะมีการอาจจะมีระบบบีบอัดขยะนะคะ ที่ช่วยเพิ่มปริมาณการเก็บขยะในถังได้ค่ะ ทำให้ลดความถี่ในการที่จะเก็บขยะนะคะ แล้วก็เพิ่มความสะดวกค่ะ หกนะคะ คือการเก็บข้อมูลแล้วก็การวิเคราะห์ค่ะ ระบบจะสามารถเก็บข้อมูลการใช้ขยะ และการทำการวิเคราะห์นะคะ ข้อมูลเพื่อช่วยในการวางแผนการจัดการขยะที่มีประสิทธิภาพค่ะ ข้อ เจ็ด นะคะ จะเป็นความทนทานนะคะ ก็จะใช้เป็นโลหะหรือว่าพลาสติกคุณภาพสูงนะคะ ที่ทนทานต่อสภาพอากาศ แล้วก็ใช้งานในพื้นที่สาธารณะได้ค่ะ แล้วก็ประโยชน์ของ Smart Waste Bin นะคะ ก็จะเพิ่มปริมาณ เอ่อ เพิ่มประสิทธิภาพการจัดการขยะค่ะ ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ลดการปล่อยคาร์บอน แล้วก็ส่งเสริมการรีไซเคิลค่ะ ช่วยประหยัดทรัพยากร ลดค่าใช้จ่าย เพิ่มความจุขยะด้วยระบบบีบอัดค่ะ ส่งเสริมความสะอาดในพื้นที่สาธารณะ ลดปัญหาขยะล้น แล้วก็ลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ค่ะ แล้วก็ ความเชื่อมโยงของ IoT กับเอ่อ Smart Waste นะคะ ก็คือเราได้ใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับปริมาณขยะ อุณหภูมิ แล้วก็กลิ่น ที่ส่งข้อมูลผ่านเครือข่ายไร้สาย ก็คือได้แก่ Wi-Fi สี่จี ห้าจี แล้วก็ LoRaWAN ค่ะ ไปยังระบบ Cloud แล้วก็ได้รับการแจ้งเตือนแบบ real time นะคะ เมื่อเต็มถัง พร้อมติดตามแล้วก็ควบคุมผ่านแอปพลิเคชันได้ค่ะ แล้วก็มีระบบ Data นะคะ ที่ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลในการวางแผนการเก็บขยะค่ะ แล้วก็เพิ่มและลดค่าใช้จ่ายได้เองนั่นเองนะคะ